นับตั้งแต่ถูกปฏิวัติเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา ชีวิตของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ต้องระหกระเหินไปอยู่ในประเทศต่างๆ ในช่วงแรกๆ พันตำรวจโททักษิณก็เลือกที่จะใช้ประเทศอังกฤษเป็นสถานที่พักพิงในช่วงที่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะได้กลับไปอยู่ประเทศไทยเมื่อไหร่ แต่เมื่อวีซ่าในการเดินทางเข้าประเทศอังกฤษของพันตำรวจโททักษิณถูกยกเลิกไป ก็แน่นอนว่านั่นย่อมส่งผลกระทบต่อพันตำรวจโททักษิณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อไม่สามารถที่จะมีที่อยู่อาศัยเป็นการถาวรได้ พันตำรวจโททักษิณจึงต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต จากคนที่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็ต้องเปลี่ยนเป็นการเดินทางไปเรื่อยๆ ไปยังประเทศต่างๆ ขึ้นอยู่กับว่าจะต้องไปติดต่อธุระกับใครที่ไหนหรือไม่ จากที่เคยมีความรู้สึกเครียดเมื่อสองปีก่อน เนื่องจากยังไม่ชินกับชีวิตที่เปลี่ยนไป แต่ในวันนี้พันตำรวจโททักษิณสามารถปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตแบบใหม่ได้เป็นอย่างดี วันนี้เขาจึงกลายเป็นนักเดินทางมืออาชีพ ที่พร้อมจะสามารถเคลื่อนย้ายไปที่ไหนก็ได้ตลอดเวลา แถมยังสามารถปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางได้อยู่เสมอหากจำเป็น เนื่องจากทุกวันนี้เขามีกระเป๋าคู่ชีพที่มีข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นพกติดตัวเอาไว้ตลอด ทำให้เขามีความพร้อมอยู่เสมอที่จะเผชิญสภาพอากาศทุกรูปแบบของแต่ละประเทศในทุกทวีปทั่วโลกได้ ไม่ว่าพื้นที่แห่งนั้นจะร้อนจัดหรือหนาวจัด นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพันตำรวจโททักษิณ ชีวิตบนเครื่องบินหากมองเพียงผิวเผินก็อาจจะดูเหมือนว่าหรูหราสุขสบาย แต่จริงๆแล้วหากเลือกได้ก็คงไม่มีใครอยากจะนั่งเครื่องบินตลอดเวลาอยู่อย่างนี้ ถึงแม้ว่าจะมีคนคอยให้บริการในเกือบทุกเรื่อง โดยเฉพาะในเรื่องอาหารการกิน สำหรับใครที่เคยเดินทางไปต่างประเทศนานๆ ก็คงจะรู้ดีว่าการที่ไม่ได้ทานอาหารไทยนานๆนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ทรมานขนาดไหน อาหารต่างชาติถึงจะดูหน้าตาน่ารับประทานมากเพียงใดก็ตาม แต่ก็คงมีรสอร่อยสู้ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาที่เมืองไทยไม่ได้ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมทั้งๆที่ในครัวของเครื่องบินก็มีอาหารให้เลือกรับประทานมากมาย แต่พันตำรวจโททักษิณกลับกำชับให้เลขานุการส่วนตัวหมั่นซื้ออาหารโปรดอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หลากรส หลากยี่ห้อ ตุนเอาไว้อยู่เสมอ เพื่อให้เขาสามารถรับประทานได้ทุกเมื่อเวลาที่คิดถึงอาหารไทย หลังจากทำธุระส่วนตัวต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่พันตำรวจโททักษิณจะทำเสมอเวลาที่อยู่บนเครื่องบินก็คือการพักผ่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวถึงหมอน เขาก็สามารถหลับได้เสมอ แม้ว่านั่นจะเป็นบนเก้าอี้ในเครื่องบินก็ตาม อย่างที่บอกว่าการใช้ชีวิตบนเครื่องบินนั้น แม้ในช่วงแรกๆอาจจะดูน่าตื่นตาตื่นใจ แต่หากต้องไปใช้ชีวิตอยู่บนเครื่องบินตลอดเวลากลับไม่ใช่เรื่องสนุกเลย โดยเฉพาะเมื่อเวลาที่เครื่องต้องแวะลงจอดกลางทางเพื่อเติมน้ำมัน หลายต่อหลายครั้งที่พันตำรวจโททักษิณต้องตื่นขึ้นมากลางคัน เพื่อมานั่งพักคอยตามสนามบินของประเทศต่างๆ แล้วแต่ว่าเครื่องบินของเขาจะบินผ่านน่านฟ้าประเทศไหน กิจกรรมที่ดีที่สุดในการฆ่าเวลาก็คงจะไม่มีอะไรดีไปกว่าการคุยโทรศัพท์กับครอบครัว ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงในเมืองไทย พันตำรวจโททักษิณใช้ชีวิตอยู่บนน่านฟ้าบ้าง อยู่บนบกบ้าง สลับกันไปจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ดูเหมือนว่าชีวิตในแต่ละวันของเขา มันจะวนเวียนอยู่เท่านี้ คือพอขึ้นเครื่องบินก็เปลี่ยนเสื้อผ้า จัดการเรื่องส่วนตัวต่างๆของตัวเอง คงไม่ผิดนักที่จะเปรียบเทียบชีวิตของพันตำรวจโททักษิณในวันนี้ กับคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงการบิน ไม่ว่าจะเป็นนักบิน แอร์โฮสเตส หรือสจ๊วต กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะที่สุดสำหรับคนที่ต้องเดินทางเป็นเวลานานๆอย่างพันตำรวจโททักษิณก็คือการอ่านหนังสือ ซึ่งแอร์โฮสเตสของสายการบินก็คงจะทราบดีว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเป็นอย่างมาก จึงได้จัดเตรียมนิตยสารต่างๆเกี่ยวกับการเมืองและเศรษฐกิจเอาไว้ให้พันตำรวจโททักษิณได้อ่านอย่างไม่มีวันหมด หลังจากอ่านหนังสืออะไรก็คงจะไม่มีความสุขเท่ากับที่ได้จิบกาแฟรสชาติดีๆสักถ้วยเพื่อเติมพลังสำหรับกิจกรรมที่ยังรออยู่ตรงหน้า นั่นก็คือภารกิจสำคัญในประเทศนิคารากัว ซึ่งเป็นประเทศหนึ่งที่ตั้งอยู่ในทวีปอเมริกากลาง พันตำรวจโททักษิณมีกำหนดเดินทางไปประเทศนิคารากัวในฐานะแขกของประธานาธิบดี จึงทำให้มีบุคคลสำคัญสำคัญของประเทศนิคารากัวเดินทางมาต้อนรับเขามากมาย ซึ่งหลังจากที่คณะของพันตำรวจโททักษิณเดินทางถึงเมืองมานากัว อันเป็นเมืองหลวงของประเทศนิคารากัวได้เพียงไม่นานนัก คณะของพันตำรวจโททักษิณก็เดินทางไปที่บ้านพักของประธานาธิบดีแดเนียล ออเตกาแห่งนิคารากัวทันที สำหรับภารกิจของพันตำรวจโททักษิณในประเทศนิคารากัวนั้น คือการเข้าไปทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจให้กับประเทศนิคารากัว ซึ่งการเดินทางมาเยือนของพันตำรวจโททักษิณในครั้งนี้ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากสื่อมวลชนของประเทศนิคารากัว ซึ่งนอกจากจะเดินทางไปรอทำข่าวกันที่บ้านพักของท่านประธานาธิบดีออเตกาแล้ว ยังตามมาสัมภาษณ์พันตำรวจโททักษิณต่อถึงในโรงแรมอีกด้วยทำให้การเดินทางมาเยือนนิคารากัวของพันตำรวจโททักษิณในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากคนที่นั่นมากมายพอสมควร เพราะสำนักข่าวชื่อดังของประเทศนิคารากัวได้หยิบยกประเด็นการรับตำแหน่งที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจของพันตำรวจโททักษิณขึ้นเป็นข่าวเด่นของวันนั้น จากการที่รัฐมนตรีหลายท่านของนิคารากัวได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์และวิสัยทัศน์กับพันตำรวจโททักษิณ พวกเขาก็ขานรับไอเดียของพันตำรวจโททักษิณเป็นอย่างดี จนทำให้พวกเขามีแผนที่จะพัฒนาโครงการต่างๆ เพื่อเสริมสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจของนิคารากัวในอนาคต ตามคำแนะนำของพันตำรวจโททักษิณ โดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตรและการท่องเที่ยว ซึ่งทำให้ประธานาธิบดีออเตกามีความประทับใจในตัวพันตำรวจโททักษิณมากขึ้นไปอีก จึงได้แต่งตั้งพันตำรวจโททักษิณให้เป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์ของนิคารากัว ทั้งยังได้มอบพาสปอร์ตทูตให้กับพันตำรวจโททักษิณอีกด้วย หลังจากเสร็จภารกิจในประเทศนิคารากัวแล้ว ชีวิตของพันตำรวจโททักษิณก็กลับเข้าสู่วงจรเดิม นั่นก็คือการใช้ชีวิตในเครื่องบินแต่คราวนี้มีความพิเศษขึ้นมาหน่อย ตรงที่มีบุตรชายของเขามาเยี่ยมด้วย ทำให้พันตำรวจโททักษิณอารมณ์ดีเป็นพิเศษ และลงมือจัดแจงเตรียมที่หลับที่นอนให้กับลูกชายคนโปรดของเขาด้วยตนเอง โดยมีแอร์โฮสเตสประจำเครื่องบินคอยเป็นลูกมืออยู่ห่างๆ คงจะไม่ต้องเดาเลยว่าค่ำคืนนี้พันตำรวจโททักษิณจะมีความสุขมากมายเพียงใดที่การใช้ชีวิตยามค่ำคืนกลางอากาศเที่ยวนี้มีลูกชายของเขามานอนอยู่เป็นเพื่อนข้างๆด้วย นอกจากจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่บนเครื่องบินแล้ว โรงแรมต่างๆในโลกนี้ก็ถือได้ว่าเป็นบ้านหลังที่สองของเขาทั้งนั้น ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่เขาจะได้มีโอกาสใช้เวลาอยู่กับลูกๆที่เดินทางมาเยี่ยมเขาที่ต่างประเทศ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่พันตำรวจโททักษิณจะทำเวลาที่อยู่กับลูกๆ ก็คือการไปเดินเล่นตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีที่สุดที่พ่อและลูกจะสามารถทำร่วมกันได้ในยามที่อยู่ห่างไกลกันเช่นนี้ ลูกๆทั้งสามคนของพันตำรวจโททักษิณได้ตกลงกันว่า พวกเขาจะผลัดเปลี่ยนกันมาอยู่กับพ่อคนละประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ เพื่อไม่ให้พ่อของพวกเขารู้สึกเหงา แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ค่อยได้มีเวลาส่วนตัวอยู่ด้วยกันมากนัก เพราะเวลาไปไหนต่อไหนก็มักจะมีแขกแปลกหน้าเข้ามาขอถ่ายรูปกับพันตำรวจโททักษิณอยู่เสมอ อย่างเช่น ชายคนที่เห็นในภาพนี้ เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งจำพันตำรวจโททักษิณได้ เนื่องจากติดตามข่าวคราวของเขามาโดยตลอด แม้ว่าลูกๆของพันตำรวจโททักษิณจะแวะเวียนมาเยี่ยมเขาบ่อยๆก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าลูกๆจะสามารถมาอยู่กับพันตำรวจโททักษิณได้ตลอดเวลา ดังนั้นโดยมากแล้วพันตำรวจโททักษิณก็ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่คนเดียว ทำให้เขาต้องหาอะไรทำเพื่อไม่ให้คิดมาก และกีฬาที่จะช่วยเขารู้สึกคลายเหงาได้มาก ก็คือกีฬาที่เขาถนัด อย่างเช่นการตีกอล์ฟเป็นต้น ในวันนี้พันตำรวจโททักษิณยอมรับว่าการใช้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างมาก ต้องทำอะไรด้วยตนเองมากขึ้น เนื่องจากมันเป็นไปได้ยากที่เขาจะพาใครต่อใครติดตามมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยในต่างประเทศอย่างนี้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพันตำรวจโททักษิณ ซึ่งในวันนี้สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับชีวิตใหม่ได้เป็นอย่างดี
เมื่อก่อนตอนอยู่เมืองไทยก็ มี คนอยู่ด้วยเยอะ ก็ ทำอะไรด้วยตัวเองน้อยหน่อย แต่จริงๆแล้วมันเป็นชีวิตที่ผมเคยทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอดตั้งแต่เด็ก